สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานการวิเคราะห์โครงสร้างของสะพานเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา 525306 Computer Aided Engineering for Mechanical Engineering ค่ะ โดยสมาชิกกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาว Krittapron Nbobkhong ค่ะ
ดิฉันนางสาวกนิกาชาลีค่ะ
และดิฉันนางสาวสุพรรษาคงเพียรธรรมค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะคือเพื่อศึกษา ค่าความเค้นสูงสุดที่ทำให้สะพานเกิดการเสียรูป และเพื่อศึกษาความสามารถในการรับแรงกระจายตัวของโครงสร้างสะพานค่ะ
ขอบเขตที่ใช้ในการศึกษานะคะ 1. ใช้โปรแกรม ANSYS Workbench ในการวิเคราะห์ 2. แรงที่ใช้ในการวิเคราะห์มีค่าเท่ากับ 30,000 นิวตัน 60,000 นิวตัน และ 90,000 นิวตัน ตามลำดับค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้นำความรู้ที่ได้เรียนในโปรแกรม ANSYS Workbench มาประยุกต์ใช้กับการวิเคราะห์โครงสร้างสะพานเหล็ก 2. ทราบถึงความสามารถในการรับแรงสูงสุดของสะพานเหล็กค่ะ
ค่ะ และนี่ก็จะเป็นแบบโครงสร้างที่เราจะนำมาวิเคราะห์ในโครงงานนี้ค่ะ โดยเราจะขึ้นรูปสะพานเหล็กโดยใช้โปรแกรม Analysis Workbench ในการวิเคราะห์ความเสียหายความแข็งแรงของชิ้นส่วน โครงสร้างสะพานเหล็กโดยพิจารณาจากโหลดต่างๆ ค่ะ
จากนั้นทำการกำหนดจุดที่ต้องการใส่แรงกระทำ โดยเราทำการกำหนดทั้งหมด 6 จุด และใส่ Fixed Support ในรูปแบบของ Roller บริเวณที่ขอบทั้ง 4 จุดค่ะ จากนั้นกำหนด Element เป็น 1 Element ทุกท่อน และเลือก Type เป็นแบบ Beam ค่ะ
ค่ะจากผลการวิเคราะห์โดยกำหนดแรงในการวิเคราะห์เท่ากับ 30,000 นิวตัน จากการเสียรูป deformation พบว่าการเสียรูปของโครงสร้าง มีผลมาจากการรับแรง force ที่จุดด้านล่างของโครงสร้าง และน้อยที่สุดอยู่ที่ด้านล่างของโครงสร้างสะพานเหล็กที่มีการยึด Fixed Support ไว้ จึงมีค่าการเสียรูป deformation มากที่สุดอยู่ด้านบนของสะพานเท่ากับ 21.47 มิลลิเมตรค่ะ และค่าความเค้น พบว่าการเกิดความเค้นของโครงสร้างมากที่สุดอยู่บริเวณของฐานโครงสร้างสะพาน จะมีค่าความเค้นเท่ากับ 0.80786 เมกะปาสคาล ดังนั้นเมื่อโครงสร้างถูกแรงกระทำที่เสาของโครงสร้างจะส่งผลทำให้ฐานนั้นถูกแรงกระทำตามไปด้วยค่ะ ผลของการโก่งตัวของโหมดที่ 1 นะคะ เป็นการแสดงผลการโก่งตัวในลักษณะทิศทางการโก่งตัวในแนวแกน Z เป็นการโก่งตัวที่บริเวณตรงกลางของโครงถัก โดยมีค่า maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ load multiplier เท่ากับ 146.83 ค่ะ และผลการโก่งตัวของโหมดที่ 2 เป็นการแสดงผลการโก่งตัวในลักษณะทิศทางการโก่งตัวในแนวแกน Z มีการเคลื่อนที่ไปมาของโครงถัก โดยมีค่า maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ load multiplier เท่ากับ 160.13 ค่ะ ผลการแสดงการโก่งตัวของโหมดที่ 3 เป็นการแสดงผลการโก่งตัวในลักษณะทิศทางการโก่งตัวในแนวแกน Z และแกน X เป็นการเคลื่อนที่ไปมาตามแนวแกน โดยมีค่า maximum deformation เท่ากับ 1 และ load multiplier เท่ากับ 162.16 ผลการแสดงการโก่งตัวของโหมดที่ 4 เป็นการแสดงผลการโก่งตัวในลักษณะทิศทางการโก่งตัวทุกแนวแกน เป็นการเคลื่อนที่แบบไปมาตามแนวแกน ยกเว้นจุดที่มีการยึดไว้ โดยมีค่า maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และค่า load multiplier เท่ากับ 179.14 ค่ะ และโหมดสุดท้าย แสดงผลการโก่งตัวของโหมดที่ 5 เป็นการแสดงผลการโก่งตัวในลักษณะทิศทางการโก่งตัวทุกแนวแกน เป็นการเคลื่อนที่แบบไปมาตามแนวแกน ยกเว้นจุดที่มีการยึดไว้ด้วย Fixed Support โดยมีค่า max deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร โดยบริเวณกึ่งกลางของโครงสร้าง และมี load multiplier เท่ากับ 187.43 ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นผลการวิเคราะห์โดยใช้แรง 60,000 นิวตัน 1. การเสียรูปหรือ deformation จากรูปจะพบว่าการเสียรูปของโครงสร้างสะพานเหล็ก จะเกิดการเสียรูปมากที่สุดบริเวณตรงกลางของฐานด้านล่าง เนื่องจากเป็นจุดที่รับแรงโดยตรง และห่างจากจุด Fixed Support โดยการเสียรูปมากที่สุดมีระยะเท่ากับ 0.42948 มิลลิเมตรค่ะ ความเค้นหรือ direct stress ความเค้นที่มีค่ามากที่สุดเกิดขึ้นบริเวณฐานของโครงสร้างมีค่ามากที่สุดเท่ากับ 1.6157 เมกะปาสคาลค่ะ และผลของการโก่งตัวนะคะ ในโหมดที่ 1 ลักษณะของการโก่งตัวเป็นไปในทิศทางของแกน Z บริเวณที่โก่งตัวคือ ตรงกลางของโครงสร้างสะพาน โดยมี maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร load multiplier เท่ากับ 73.417 ในโหมดที่ 2 ลักษณะของการโก่งตัวเป็นไปในทิศทางของแกน Z โดยเคลื่อนที่ไปมาตามแนวแกน บริเวณที่โก่งตัวคือตรงกลางของโครงสร้างสะพาน โดยมี maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ load multiplier เท่ากับ 80.067 ค่ะ โหมดที่ 3 ลักษณะของการโก่งตัวเป็นไปในทิศทางของแกน Z และแกน X โดยเคลื่อนที่ไปมาตามแนวแกน บริเวณที่โก่งตัวคือตรงกลางของโครงสร้างสะพาน มี maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ load multiplier เท่ากับ 81.081 ค่ะ ในโหมดที่ 4 ลักษณะของการโก่งตัวเป็นการเคลื่อนที่ไปมาในทุกแนวแกน ยกเว้นบริเวณที่ถูกยึดด้วย Fixed Support โดยบริเวณที่โก่งตัวคือตรงกลางของโครงสร้างสะพาน มี maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ load multiplier เท่ากับ 89.572 และในโหมดสุดท้าย โหมดที่ 5 ลักษณะของการโก่งตัว เป็นการเคลื่อนที่ไปมาในทุกแนวแกน ยกเว้นบริเวณที่ถูกยึดด้วย Fixed Support โดยบริเวณที่โก่งตัวคือตรงกลางของโครงสร้างสะพาน มี maximum deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ load multiplier เท่ากับ 93.713 ค่ะ
ต่อมาเป็นผลของการวิเคราะห์โดยใช้แรง 90,000 นิวตัน 1. การเสียรูป deformation จากรูปจะพบว่ามีแรงกระทำที่ด้านล่างของโครงสร้าง จึงเกิดการเสียรูปมากที่สุดบริเวณตรงกลางของฐานราก เท่ากับ 0.64422 มิลลิเมตร มีผลมาจากการรับแรงที่จุดด้านล่าง ซึ่งห่างจากจุด Fixed Support ทั้งสอง 2. ความเค้น Direct Stress พบว่าการเกิดความเค้นสูงสุดของโครงสร้างจะเกิดที่บริเวณฐานของโครงสร้าง ซึ่งมีค่าความเค้นเท่ากับ 2.4236 เมกะปาสคาล เนื่องจากเมื่อโครงสร้างถูกแรงกระทำที่เสา ฐานของโครงสร้างก็จะถูกกระทำด้วย ต่อมาการวิเคราะห์การโก่งตัวของโหมดที่ 1 จากรูปจะพบว่าการโก่งตัวของโหมดที่ 1 จะเป็นไปในลักษณะทิศทางการโก่งตัวไปในแนวแกน Z ซึ่งเป็นการโก่งตัวบริเวณตรงกลางของโครงสร้าง โดยมี Max Deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ Load Multiplier เท่ากับ 48.945 สำหรับโหมดที่ 2 จะมีลักษณะทิศทางการโก่งตัวไปในแนวแกน Z มีการเคลื่อนที่ไปมาของโครงสร้าง โดยมี Max Deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ Load Multiplier เท่ากับ 53.378 สำหรับโหมดที่ 3 จะมีลักษณะทิศทางการโก่งตัวไปในแนวแกน Z และแกน X เป็นการเคลื่อนที่ไปมาตามแนวแกน โดยมี Max Deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ Load Multiplier เท่ากับ 54.054 โหมดที่ 4 มีลักษณะทิศทางการโก่งตัวไปในทุกแนวแกน เป็นการเคลื่อนที่แบบไปมาตามแนวแกน ยกเว้นจุดที่มีการยึดไว้ด้วย Fixed Support โดยมี Max Deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร และ Load Multiplier เท่ากับ 9.715 สำหรับโหมดสุดท้าย โหมดที่ 5 มีลักษณะทิศทางการโก่งตัวไปในทุกแนวแกน เป็นการเคลื่อนที่ไปไปมาตามแนวแกน ยกเว้นจุดที่มีการยึดไว้ด้วย Fixed Support โดยมี Max Deformation เท่ากับ 1 มิลลิเมตร บริเวณกึ่งกลางของโครงสร้าง และ Load Multiplier เท่ากับ 62.475 สรุปผลการวิเคราะห์ จากการวิเคราะห์โครงสร้างของสะพานเหล็ก เราได้ทำการวิเคราะห์ทั้งหมด 3 รูปแบบแรงกระทำ ได้แก่ การเสียรูปของโครงสร้าง โดยถูกแรงกระทำที่บริเวณเสา ด้วยแรงที่มีขนาด 30,000 นิวตัน 60,000 นิวตัน และ 90,000 นิวตัน และทำการกำหนดจุด Fixed Support ที่บริเวณฐานทั้ง 4 จุด โดยการใช้โปรแกรมคำนวณ พบว่าค่าความเค้นสูงสุดมีค่าเท่ากับ 2.4236 เมกะปาสคาล ที่แรงกระทำ 90,000 นิวตัน และโครงสร้างมีความสามารถรับแรงกระจายตัวสูงสุดที่มีขนาดเท่ากับ 90,000 นิวตัน และส่งผลทำให้เกิดการเสียรูปในระยะ 0.64422 มิลลิเมตร ซึ่งจะสรุปได้ว่า เมื่อค่าความเค้นมีค่าเพิ่มขึ้น ค่าแรงกระจายตัวก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ